GSB UPDATE ข้อมูลเด็ดๆ ที่คุณต้องบอกต่อ ใครที่วางแผนชีวิตในวัยหลังเกษียณ หรือกังวลกับชีวิตหลังเกษียณอยู่ วันนี้ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ ธนาคารออมสินมอบผลิตภัณฑ์เพื่อให้คุณสบายยามเกษียณ กับประกันชีวิตเกษียณทวีสุข เก้าสิบทับหนึ่ง เป็นประกันชีวิตแบบบำนาญให้คุณมีเงินใช้รายเดือน สามารถลดหย่อนภาษีได้ ซื้อได้ง่ายๆ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ซื้อได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี ชำระเบี้ยเพียงครั้งเดียว คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบ ปี รับบำนาญปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบเอ็ด ปี ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สามแสน บาท ซื้อได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ อย่าลืมวางแผนหลังเกษียณให้ตัวเองกันด้วยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือติดตามข่าวสารเด็ดๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และ Facebook GSB Society ได้นะคะ จี เอส บี UPDATE ข้อมูลเด็ดๆ ที่คุณต้องบอกต่อ จะได้ไม่เอาไงล่ะคะ